โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ เชสเซ็นเตอร์ โอ้ยเมื่อกี้เห็นระเบิดดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
เตรียมพบกับทริปใหม่นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะมีทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะแนะนำให้ทำวีซ่าก่อนเลยเพราะว่าคิวยาวมากๆเลยค่ะสนใจทำวีซ่าค่ะ add Line ขอรายละเอียดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกับแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เราจะคอยทยอยพูดถึงงานของแต่ละทีมนะไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะขอเริ่มกันที่แชมป์ป้ายแดงของพวกเราก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors ที่ทางสื่อนะคะ ก็ให้พวกเขาเนี่ยเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เพิ่งคว้าแชมป์มาหมาดๆเองนะคะ เป็นเพราะอะไรคะแอมมินเอเดี๋ยววันนี้ค่ะไทยแอมมินเอเนี่ยมาสวมวิญญาณนะคะเป็นเอไมเยอร์ค่ะเล่าให้พวกเราทุกคนฟังก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์อย่าลืมค่ะเพื่อนๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยขอสักกี่ไลค์ดีคะแอมมินเอ
675 แล้วกันครับ
ทำไมต้อง675 ขอไลค์ด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยช่วงนี้นะคะกำลังเข้มข้นเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะพูดถึง 5 เรื่องหลักๆค่ะงานแล้วก็เหตุผลนะคะของ Golden State Warriors ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยค่ะ ตูนเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้แน่นอน ตัวตูนเองเนี่ยยังอยากรู้เลยค่ะ ขอเริ่มมาที่งานหลักก่อนเลยนะคะ งานช่วงปิดฤดูกาลของ Golden State Warriors นี่แหละค่ะ
ขอเริ่มกันที่งานในส่วนของการ draft นะครับในการ draft ที่ผ่านมาทางทีม Golden State Warrior เนี่ย draft เอาตัว Patrick Baldwin Jr. นะครับ Ryan Rollins แล้วก็ Gui Santos เข้ามา ก็ถือว่าเป็น 3 คนที่ draft เข้ามาได้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ สามารถพัฒนาทั้งเกมรุกทั้งเกมรับได้เลย แต่งานหลัก ๆ ของ Golden State Warrior ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีนะครับนั่นคือการเก็บผู้เล่นเก่า ๆ ของทีมที่เป็น free agent ถึง 8 คนเนี่ยนะครับเอาไว้ให้ได้มากที่สุด 8 คนที่ว่ามีใครกันบ้างนะครับเริ่มกันที่เควอนลูนี่นะครับฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันอังเดรอิกูดาลาเดเมียนลี gary payton the second ควินเดอรี่เวเทอร์สปูนนะครับคริสชิโอซารวมถึงเนแบนยาเบียลิซาด้วยนะครับแต่ในบรรดา free agent ทั้ง 8 คนนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ 2 คนครับที่เอไมเออร์หรือจะเป็นบ๊อบไมเออร์เองก็ตามเนี่ยไม่อยากจะเสียไปนะครับนั่นคือเควอนลูนี่ครับกับ Gary Payton the second โดยทาง Golden State Warrior แล้วก็ตัวของเควอนลูนี่เนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ full bird rights นะครับนั่นหมายความว่าทาง Golden State Warrior เนี่ยสามารถเซ็นสัญญาเอาตัวเควอนลูนี่เนี่ยเก็บเอาไว้ได้เกิน cap แค่ไหนก็ตามไม่มีปัญหาเลยครับทางทีม Golden State Warrior สามารถมอบสัญญาให้ของตัวเขาเนี่ยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับไปจนถึง max contract 25% นะครับมูลค่าประมาณ 30 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับแต่อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้เนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญาเอาตัวเควอนลูนี่เอาไว้เนี่ยเริ่มสัญญาที่ 7 ล้านเหรียญต่อปีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะไปกระทบกับภาษีฟุ่มเฟือยมูลค่าของภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาระดับ 33-36 ล้านเหรียญเลยนะครับแค่ 7 ล้านเหรียญนะครับที่จะให้กับเควอนลูนี่ถ้าเกิดมากกว่า 7 ขึ้นไปเพื่อนๆก็ลองจินตนาการดูถึงภาษีฟุ่มเฟือยของพวกเขาสิครับว่ามันมูลค่าจะมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตัวของเควอนลูนี่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจความสำเร็จในฤดูกาลที่จบไปเลยนะครับตอนแรกทางทีมเนี่ยเขาก็วางไว้ให้เป็นตัวสำรองนะครับให้กับเจมส์ไวส์แมนแต่พอเจมส์ไวส์แมนเนี่ยไม่สามารถกลับมาได้เควอนลูนี่เนี่ยเขาก็สร้างผลงานของตัวเขาเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าจะเป็นการปิดแต้มใต้แป้นรอบๆปากห่วงการเล่นเกมรับการ rebound ทุกคนเห็นกันชัดเจนเลยครับโดยเฉพาะในการแข่งขันเพลย์ออฟถ้าเกิดเสียไปเนี่ยหาคนที่เข้ามาทดแทนได้ยากมากๆเลยนะครับดังนั้นเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าในตลาด free agent ในครั้งนี้เนี่ยทีมอื่นๆเนี่ยเขาจะให้สัญญามูลค่าขนาดไหนครับกับเควอนลูนี่และทาง Golden State Warriors เนี่ยจะสู้หรือเปล่า หรือว่าพอมอบสัญญาให้ปุ๊บเควอนลูนี่ตกลงกับ Golden State Warriors แบบนั้นก็คือจบ เราต้องมาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับและอีกหนึ่งคนครับนั่นคือ Gary Payton the Second เนี่ยแหละครับขวัญใจคนใหม่ของแอดมินตูนเนี่ยแหละนี่ก็ไม่ต่างกับเควอนลูนี่เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่สร้างความสำเร็จให้กับ Golden State Warriors ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกแล้วแต่จังหวะที่มีตัวของ Gary Payton ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ลงตัวกับทีมมากๆเลยนะครับเราจินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่า Golden State Warriors เนี่ยไม่สามารถเก็บตัว Gary Payton เอาไว้ได้ แล้วไปอยู่ทีมตรงข้ามปุ๊บเนี่ยและพอมาเจอกับ Golden State Warriors เขาจะเป็นคนมาทำหน้าที่ประกบใส่ Stephen Curry สร้างความลำบากให้กับ Stephen Curry หรือว่าจะเป็น klay thompson แน่นอนครับในจุดนี้จึงคิดว่า Golden State Warriors เนี่ยยังไงก็ต้องพยายามทำทุกทางจริงๆนะครับที่จะเก็บ 2 คนนี้เอาไว้ให้ได้ทาง Golden State Warriors นะครับกับตัว Gary Payton the Second เนี่ยมีสิทธิ์ Early Bird Rights นะครับนั่นหมายความว่าทาง Golden State Warriors นะครับสามารถเสนอสัญญาให้กับ Gary Payton the Second ได้ในระยะ 2-4 ปีนะครับ 105% จากสัญญาเฉลี่ยนะครับของ NBA หรือที่มากที่สุดที่ Golden State Warrior จะให้ได้เนี่ยก็คือประมาณมูลค่าปีละ 10.9 ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนี่เควอนลูนี่กับ Gary Payton the Second เนี่ยเขาจะตัดสินใจแบบไหน Golden State Warrior จะเก็บเอาไว้ได้ไหม แต่ในส่วนอีก 3 คนหลักๆนะครับนั่นคือ Otto Porter Jr. เนเมนยาเบียลิซาอังเดรอิกูดาล่าเนี่ยสามคนนี้มีสิทธิ์ non bird rights นะครับหมายความว่าอยู่กับทีมมาครบ 1 ฤดูกาลเต็มนะครับสามารถเสนอสัญญาให้ 120%นะครับจากสัญญาในฉบับที่ผ่านมาพูดง่ายๆก็คือทาง Golden State Warriors สามารถเสนอสัญญาให้ประมาณ 2.8 ล้านเหรียญนะครับให้กับ 3 คนนี้ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ในส่วนของ taxpayer mid level exception นะครับมูลค่าประมาณ 6.3 6.4 ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับเรามาติดตามชมกันนะครับว่า Golden State Warriors เนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงกับ 3 คนนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงเควอนลูนี่แล้วก็ Gary Payton the Second ด้วย แต่ส่วนตัวของเอไมเออร์เนี่ยนะครับคิดว่าฮวนทอสคาโนกับคริสชิโอซาเนี่ยไม่น่าจะได้อยู่ร่วมกับ Golden State Warriors แล้วละครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไม Golden State Warriors ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะจ่ายค่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็ภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ย รวมๆแล้วกว่า 400 ล้านเหรียญเลยค่ะ
ครับ
และทีนี้ค่ะ งานรองลงมาของพวกเขานี่คืออะไรเหรอคะเอไมเออร์
งานรองลงมาของ Golden State Warrior นะครับนั่นคือการยืดสัญญาครับของ Andrew Wiggins ของ Draymond Green แล้วก็ Jordan Poole ในส่วนของ Draymond Green เนี่ยตัวของเขายังคงเหลือสัญญาอีก 2 ฤดูกาลนะครับจึงคิดว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้แม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการยืดสัญญาออกไปนะครับแต่ทางทีมกับตัวเขาเนี่ยอาจจะปล่อยให้จนจบฤดูกาลก่อนครับรอดูผลงานของ Draymond Green แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหลังจากนั้นนะครับหลักๆแล้วคือ 2 คนครับนั่นคือ Andrew Wiggins กับ Jordan Poole ในส่วนของ Andrew Wiggins นะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยประหลาดใจกับผลงานของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับแม้ว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยตัวของเขาจะติด All Star ก็ตามแต่ก็ยังเต็มไปด้วยคำครหามากมายเลยนะครับแต่พอเข้าสู่ Play Off นี่แหละนี่คือสร้างความประหลาดใจสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆบาสทั้งโลกเลยนะครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เจอกับลูก้าแล้วก็ซีรีส์ใน NBA Finals ที่ประกบใส่เจสันเททัมไม่ว่าจะเป็นลูก้าหรือว่าเจสันเททัมเนี่ยเล่นยากขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับกลายเป็นสร้างชื่อเสียงกลายเป็นสร้างความยอมรับให้กับบรรดาแฟนๆส่วนมากเลยนะครับว่าผลงานของแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยคือส่วนหนึ่งเลยนะครับในความสำเร็จของ Golden State Warrior ในฤดูกาลที่จบไปแม้กระทั่งตัวของ Steve Kerr เนี่ยเขายังพูดเลยนะครับว่าการที่ทางทีมเนี่ยเทรดเอาตัวแอนดรูว์วิกกินส์เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจหลักมากๆเลยนะครับที่สามารถทำให้ Golden State Warrior เนี่ยกลับมาพังงาดได้เร็วขนาดนี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของตัวเขานะครับที่รับ Max Contract 5 ปี 147 ล้านเหรียญกับ Minnesota Timberwolves ก่อนหน้านี้และก็มีสิทธิ์ที่จะยืดต่อสัญญาออกไปครับสำหรับสัญญาฉบับใหม่นี่นะครับตัวของ Andrew Wiggins เองทีม Golden State Warrior เองบรรดาแฟนๆรวมไปถึงสื่อส่วนมากเนี่ยต่างก็คิดตรงกันนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยมูลค่ายังไงก็ไม่ถึง Max Contract แน่นอนแต่ Andrew Wiggins ก็บอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขาแฮปปี้ที่จะอยู่กับ Golden State Warriors เขามีความสุขกับทีมนี้มากๆเลยทุกคนในทีมทุกคนในองค์กรเนี่ยเปิดรับต้อนรับเขาด้วยความอบอุ่นมากๆเลยเขาอยากจะอยู่กับทีมต่อไปดังนั้นเราจึงเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีโอกาสที่จะต่อสัญญามูลค่าเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ 28-30 ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับเอไมเออร์คิดว่านะครับเราอาจจะได้เห็นการยืดต่อสัญญาออกไป 3 ปี 85 ล้านเหรียญหรือจะเป็น 4 ปี 115 ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละครับเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
เห็นด้วยเลยนะคะ และตูก็เชื่อค่ะว่าแอนดรูว์วิกกินส์ยังคงดีได้อีกนะคะ อายุของเขาตอนนี้เนี่ย 27 ปีกับอีก100กว่าวันเท่านั้นเองค่ะ ความสามารถค่ะ ความมั่นใจในการเล่นค่ะ แล้วก็บทบาทของเขารวมไปถึงความลงตัวกับทีม Golden State Warriors แบบนี้นะคะ เขาอยู่กับ Warriors แล้วเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ
ตะกี้นี่นะครับบอกว่าการเทรดของ Andrew Wiggins ที่เข้ามาสู่ Golden State Warrior เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยกลับมาผงาดได้เร็วถูกต้องไหมครับอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยแข็งแกร่งอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยและก็กลับมาได้เร็วกว่าที่แฟนๆหลายต่อหลายคนคาดคิดนั่นคือการพัฒนาการเล่นของจอร์แดนพูลเนี่ยแหละครับย้อนกลับไป 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับสมัยที่จอร์แดนพูลเนี่ยเขาเป็น rookie หลายต่อหลายคนบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆส่วนมากแล้วเนี่ยก็มองข้ามตัวเขาไปเลยนะครับแต่ก็อย่าประหลาดใจเลยครับเพราะว่าผลงานของจอร์แดนพูลเองก็ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายเลยนะครับในช่วงฤดูกาลที่เขาเป็น rookie เนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ 8.8 แต้มต่อเกม การยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับในจุดนี้หลายต่อหลายคนเขาก็เลยพูดขึ้นมาครับว่าตัวของจอร์แดนพูลเนี่ยไม่สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ไม่สามารถที่จะสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองได้ ไม่สามารถเลี้ยงได้ส่งให้เพื่อนก็ไม่ดี หลายต่อหลายคนพูดแบบนี้นะครับแต่ตัวของจอร์แดนพูลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะว่าเขารู้ดีและเขาก็มั่นใจครับว่าการเล่นของตัวเขาเนี่ยจะต้องดีกว่านี้ได้ แล้วก็จะมีค่ากับทีมมากๆครับในอนาคต เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับซึ่งตัวของเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาทำได้จริง ๆ และเพื่อนๆลองดูในฤดูกาลที่จบไปครับการที่ Golden State Warrior เนี่ยไม่ถอดใจกับตัวเขาเนี่ยนะครับเขาก็ตอบแทน Golden State Warrior ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเหลือเกิน ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยนะครับกระโดดขึ้นมาเลยนะครับอยู่ที่ 18.5 แต้มต่อเกม การยิง 3 คะแนนสูงถึง 36.4%ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย klay thompson ยังคงไม่สามารถกลับมาได้จากการบาดเจ็บ จอร์แดนพูลก็ทดแทนเล่นคู่กับ Stephen curry ได้เป็นอย่างดี พอตัวของ klay thompson กลับมานะครับจอร์แดนพูลจะไปเล่นบทบาทตัวสำรองเขาก็ทำได้อย่างลงตัว ไม่ว่าสตีฟเคอร์หรือว่า Golden State Warrior นะครับต้องการบทบาทไหนจากจอร์แดนพูลจอร์แดนพูลจัดให้ได้หมดเลยครับ และเพื่อนๆลองดูในการแข่งขันเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตของจอร์แดนพูลสิครับสร้างสีสันให้กับแฟนๆนะครับเรียกว่ากลายเป็นโคลนนิ่งของ Stephen curry ก็ว่าได้ การยิง 3 คะแนนไกลๆจอร์แดนพูลก็ทำให้เห็น สร้างสีสันมีเสียงเชียร์เรียกว่าท่าทางการข้ามทุกอย่างเนี่ยราวกับการโคลนนิ่งของ Stephen curry จริงๆนะครับไม่ได้แตกต่างอย่างที่สื่อเนี่ยเขาวิจารณ์เลย แถมดูแล้วเนี่ยเกมบุกของจอร์แดนพูลยังคงสามารถพัฒนาได้นะครับยังไม่ตันยังมีอะไรได้อีกเยอะเลยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในจุดนี้ แต่ในส่วนการเจรจาต่อสัญญาออกไปครั้งนี้เนี่ยนะครับของจอร์แดนพูลกับ Golden State Warrior ทั้งสองฝ่ายต่างก็ทราบกันดีนะครับว่าไม่น่าจะสามารถให้สัญญาระดับ Max Contract กับจอร์แดนพูลได้ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าสัญญาที่จะได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้จอร์แดนพูลเนี่ยเขาสุขสบายไปตลอดชีวิตได้เช่นเดียวกัน Profit X นะครับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี่แหละสามารถเอาผลงานของนักกีฬาเนี่ยนะครับในฤดูกาลนั้นๆเนี่ยเอามาพิจารณานะครับมาเทียบกันดูว่ามูลค่าของการเล่นของตัวเขาเนี่ยอยู่ที่สัญญาประมาณสักเท่าไหร่ Profit X เนี่ยออกมาแล้วนะครับว่าจอร์แดนพูลเนี่ยมีมูลค่าประมาณนะครับ 20.3 ล้านเหรียญนี่คือขั้นต่ำเรามาติดตามชมกันว่า Golden State Warrior เนี่ยจะให้สัญญาแบบไหนนะครับกับจอร์แดนพูลแต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 20.3 ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับ
การพัฒนาของจอร์แดนพูลเนี่ยนะคะตูนเชื่อว่าแฟนบาสทุกคนเลยค่ะ ของทุกๆทีมด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ Golden State Warriors ค่ะจะต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องผลงานของเขาจริงๆค่ะ มาดีจริงๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะสองอย่างหลักๆเนี่ยที่พวกเราพูดถึงนะคะ งานหลักๆของ Golden State Warriors เลยเนี่ยก็คือเก็บตัวคาวอลูนี่ค่ะ แล้วก็ Gary Payton the second รวมไปถึงการยืดสัญญานะคะของ Andrew Wiggins แล้วก็จอร์แดนพูลค่ะ ทีนี้อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ แล้วตุนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าทำไมคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ Golden State Warriors เนี่ยจะมีโอกาสคว้า double แชมป์ค่ะ หรือว่า back to back แชมป์ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า Golden State Warrior เนี่ยเขาสามารถทำงานหลักๆเอาไว้ได้ เก็บตัวสำรองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีการเสริมทีมเข้ามา ทดแทนผู้เล่นที่อาจจะต้องเสียไปนะครับในตลาด Free Agent ในครั้งนี้ได้เนี่ยหลักๆ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเหตุผลเลยที่ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยยังมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์คว้าดับเบิลแชมป์ของทีมพวกเขาเนี่ยนะครับนั่นคือผลงานของ Stephen Curry เนี่ยแหละครับตัวของ Stephen Curry จนถึงณเวลานี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีสัญญาณบ่งชี้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับว่าตัวของเขามีการเล่นที่ค่อยๆตกลง ยังไม่เห็นเลยนะครับ เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปนะครับในช่วง 2 อาทิตย์สุดท้ายในฤดูกาลปี 2021 ตัวของ Stephen Curry เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยสูงถึง 37.3 แต้มต่อเกมเลยนะครับ การยิง field goal ก็สูงถึง 51.8%การยิง 3 คะแนนเนี่ย 36.6 เกือบ 37%เลยนะครับ เรียกว่าเฉียบคมมากๆเลย ก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญครับว่าในฤดูกาลนั้นเนี่ยแบรดลีย์บิลเขากำลังคู่คี่บทเบียดกับ Stephen Curry เลยนะครับ แต่สุดท้าย Stephen Curry เป็นราชาทำแต้มนะครับในปี 2021 แม้ว่าในท้ายที่สุดจะไปแพ้เมมฟิสกริซลี่ในการแข่งขันเพลย์อินก็ตาม แต่ในฤดูกาลที่จบไปครับผลงานของ Stephen Curry เนี่ยก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนที่ทำลายสถิติของเรย์ อัลเลนนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำในการยิง 3 คะแนนลงแต่เพียงผู้เดียวใน NBA และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับคว้า All Star MVP อย่างสมภาคภูมิเลยนะครับยิง 3 คะแนนเป็นว่าเล่นเลย พาทีม Golden State Warriors เข้าสู่ Playoff และก็เป็นกำลังสำคัญเหลือเกินนะครับในการนำให้ทีม Golden State Warriors เนี่ยคว้าแชมป์สาย ตัวของเขาก็คว้า Conference Finals MVP รางวัลครั้งแรกในฤดูกาลนี้เลยนะครับพอเข้าไปสู่ NBA Finals เจอกับ Boston Celtics ที่เรียกว่ามีเกมรับที่แบบสุดยอดมากๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็เอา Stephen Curry ไม่อยู่เลยนะครับตัวของเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 31.2 แต้มต่อเกมเลยนะครับและก็ไม่ใช่แค่การยิง 3 คะแนนอย่างเดียวนะครับที่โดดเด่นเขายังมีการข้ามมีการเล่นเกมรับนะครับพูดถึงการเล่นเกมรับเนี่ยใน Playoff ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเล่นเกมรับที่ดีที่สุดของ Stephen Curry แล้วนะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง และเพื่อนๆลองดูนะครับหลังจากจบ NBA Finals ไปเนี่ยไม่ถึง 2 อาทิตย์ ตัวของ Stephen Curry เราเห็นบนโลกออนไลน์เลยนะครับเขากลับเข้าสู่ยิมแล้วนะครับมีการ weight training แบบโอ้โหเข้มข้นมากๆเลยเรียกว่าหนักหน่วงมากๆเลย เตรียมตัวที่จะต่อสู้ในฤดูกาลถัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุสำคัญหลักๆ เลย ว่าทำไม Golden State Warriors เนี่ยก็ยังคงมีโอกาสนะครับที่จะป้องกันแชมป์แล้วก็คว้าดับเบิลแชมป์ได้เพราะว่า Stephen Curry เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางความสำเร็จของ Golden State Warriors อย่างแท้จริงเลยครับ
เรื่องจริงเลยค่ะ Stephen Curry เนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลางของความสำเร็จของทีม Golden State Warriors เลยนะคะ และเหตุผลที่ตูนคิดว่าทาง Golden State Warriors จะสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้นะคะ นอกจากแอนดรูว์วิกกินส์ค่ะที่ยังคงมีผลงานที่ดีได้อีกนะคะจอร์แดนพูลเนี่ยก็ยังคงมีผลงานที่ดีได้อีกค่ะ นั่นก็คือพวกเขามีทั้ง Stephen Curry นะคะ klay Thompson ค่ะแล้วก็ draymond green ทั้ง 3 คนนี้รู้ดีค่ะ ว่าการที่จะไปสู่ความสำเร็จขนาดนั้นเนี่ยต้องการอะไรบ้าง klay Thompson ค่ะในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนี้นะคะ ฟอร์มของเขาเนี่ยยังคงไม่100%นะคะ เรายังคงเห็นค่ะการเล่นขึ้นขึ้นลงลงของ klay Thompson ในช่วงเพลย์ออฟแต่พอเข้าสู่ NBA Finals กับความทุ่มเทความมุ่งมั่นของ klay Thompson นะคะทั้งการเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับทำให้บางช่วงเนี่ยแฟนๆบาสอย่างพวกเราที่ดูอยู่ลืมไปเลยนะคะว่า klay Thompson เนี่ยผ่านอาการบาดเจ็บมายาวนานถึง 2 ปีครึ่งค่ะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ klay Thompson เนี่ยจะต้องมีผลงานที่ดีกว่านี้เป็น klay Thompson แบบ 100%แน่นอนค่ะ draymond green เขาคือมันสมองแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นของทีม Golden State Warriors นะคะเขามีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญาออกไปอีก ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะหากเขามีผลงานแบบเทพๆนะคะ ไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวน และก็สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี โอ้โห มีโอกาสเลยค่ะ ที่จะคว้าสัญญามหาศาลทิ้งทวนอย่างแน่นอนเลยค่ะสตีฟเคอร์ค่ะ ผู้นำ Golden State Warriors ชนะซีรีส์ Playoff นะคะ 22 ซีรีส์จาก 24 ซีรีส์ค่ะใน 8 ปีที่เขาทำการโค้ชเนี่ยนะคะ สมแล้วค่ะที่เขาเป็น1ใน 15 สุดยอดโค้ชตลอดกาลของ NBA ฉลองครบรอบ 75 ปีของ NBA ค่ะ และตูนก็เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าดูแล้วเนี่ย Golden State Warriors ยังคงมีก๊อกต่อไปแน่นอนค่ะก๊อกนี้เนี่ยไม่ใช่ก๊อกสุดท้ายอย่างแน่นอนค่ะ
ถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ เลยนะครับ ย้อนเข้าไปในยุค 90 เนี่ยเชื่อว่าแฟนบาสหลายต่อหลายคนที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะนึกถึงชิคาโกบูลส์แน่นอนครับ เพราะว่านั่นคือทีมที่ประสบความสำเร็จเหลือเกินนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลสุดท้ายเลย ที่ทาง Golden State Warriors เนี่ยน่าจะดีกว่าชิคาโกบูลส์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยแหละครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับว่าทำไม Golden State Warriors เนี่ยจึงกลายเป็นทีมแห่งยุคกลายเป็นทีมระดับตำนานแบบนี้เนี่ยนะครับย้อนกลับไปในสมัยที่โจเลคอบเนี่ยนะครับเขาเพิ่งซื้อทีมเข้ามาในปี 2010 ตอนนั้นเนี่ยตัวของเขาก็มีการพูดถึงนะครับแล้วก็ชี้ขึ้นไปบนขื่อหลังคาเขาบอกว่าแบนเนอร์แชมป์ปี 1975 เพียงอันเดียวเนี่ยถือว่ามันดูโดดเดี่ยวเหลือเกินทางทีม Golden State Warriors จะต้องคว้าแชมป์ให้จงได้ และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถทำได้นะครับทำเพิ่มมาอีกถึง 4 แชมป์เลยย้อนกลับไปในปี 1947 กับปี 1956 เนี่ยทางทีม Golden State Warriors ยังใช้ชื่อว่า Philadelphia Warriors อยู่นะครับแม้ว่าจะนับรวมกับแชมป์ก็ตาม แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้ชื่อ Golden State Warrior ถ้าเกิดพูดเฉพาะชื่อของ Golden State Warrior เนี่ยทางทีมของพวกเขาเนี่ยมี 5 แชมป์นะครับพอมารวมกับสมัยที่เป็น Philadelphia Warrior ทำให้ Golden State Warrior ในภาพรวมทั้งหมดตอนนี้คือ 7 แชมป์นะครับเป็นรองแค่ LA Lakers กับ Boston Celtics เท่านั้นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเหนือกว่า Chicago Bulls แล้วนะครับกลุ่มเจ้าของทีมนะครับรวมถึงฝ่ายบริหารของ Golden State Warrior ทุกยุคเลยนะครับพวกเขาทำงานหนักมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ draft การเทรดการเซ็นสัญญา free agent เข้ามา พวกเขาพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยนะครับรวมภาษีฟุ่มเฟือยในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยกว่า 340 ล้านเหรียญเลยนะครับแต่เพื่อความสำเร็จนะครับกลุ่มเจ้าของทีมรวมไปถึงฝ่ายบริหารเนี่ยเขาพร้อมจ่ายย้อนกลับไปในยุค 90s เนี่ยนะครับชิคาโกบูลส์กลุ่มเจ้าของทีมกับฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะจ่ายแบบ Golden State Warriors ในยุคนี้เลยนะครับและเพื่อนๆลองดูนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าเกิดพวกเขาเก็บตัวเควอนลูนี่ Gary Payton the second เอาไว้ได้เนี่ยดีไม่ดีมูลค่าภาษีฟุ่มเฟือยรวมค่าเหนื่อยเนี่ยแตะระดับ 400 ล้านเหรียญแน่นอนครับและถ้าเกิดสมมุตินะครับยืดสัญญาต่อออกไปอีกนะครับของจอร์แดนพูลของแอนดรูว์วิกกินส์แบบนี้เนี่ยดีไม่ดีช่วงปี 2023-2024 เนี่ยทีม Golden State Warriors เนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินร่วม 500 ล้านเหรียญก็เป็นไปได้นะครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับกลุ่มเจ้าของทีมของ Golden State Warriors เนี่ยเขาไม่เคยตระหนกตกใจหรือว่าไม่พร้อมที่จะจ่ายเลยนะครับเขาพร้อมนะครับเพื่อรักษาความสำเร็จเหล่านี้เอาไว้ให้จงได้ นอกจากจะไม่เคยแสดงความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับยังได้แต่พูดเลยนะครับว่าต้องการที่จะเก็บตัวทุกคนในทีมเอาไว้ให้ได้ยาวนานที่สุด นี่คือกลุ่มบริหารนะครับกลุ่มเจ้าของทีมของ Golden State Warrior อย่าแปลกใจครับว่าทำไม Golden State Warrior เนี่ยจึงประสบความสำเร็จขนาดนี้โจเลคอบเป็นเจ้าของทีมที่พร้อมจะทำทุกอย่างนะครับให้ทีมประสบความสำเร็จบ๊อบไมเออร์นะครับไม่ใช่เอไมเออร์นะครับเป็นประธานของทีมนะครับฝ่ายกิจการบาสเกตบอลเป็น GM เรียกว่าเป็นคนเป็นฝ่ายบริหารที่เข้าถึงเข้าใจนักกีฬา และก็มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับคือเหตุผลความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างนะครับของ Golden State Warriors
พอยิ่งฟังแล้วเนี่ยค่ะยิ่งตรงกับสิ่งที่ตูนเคยบอกเพื่อนๆเลยนะคะ แม้ว่าตูนเนี่ยจะเพิ่งเริ่มดู NBA นะคะในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังค่ะในปี 2018 แต่ตูนก็เชื่อเหลือเกินว่าการที่ทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นได้ การที่มีซูเปอร์สตาร์อยู่เต็มทีมเนี่ยไม่ได้การันตีความสำเร็จนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความลงตัวของทีมมากกว่าค่ะ แล้วความลงตัวที่ว่านั้นนะคะ ก็คือความลงตัวตั้งแต่เจ้าของทีมค่ะ มายังสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้เล่นทุกคน และนี่แหละค่ะก็คือ 5 งานแล้วก็เหตุผลหลักๆนะคะ ที่เชื่อว่า Golden State Warriors จะสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะเห็นด้วยไหมคะ แต่ตูนก็เชื่อว่าหลายๆคนเห็นด้วยแล้วค่ะ เอางี้ดีกว่าเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนคะใส่มาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้นะคะ ช่วงนี้คอนเทนต์อัดแน่นมากมาย เพื่อนๆ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีเของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ